อันนี้พี่ปั้นแม่จัดให้
เดี๋ยวขอเข้ากล้อง
ไม่เป็นไรแม่
เออ
Family Family เก็บไว้ แล้ววัดแป้งไปกินนะฮะ เขากิน
นี่เลย
ย่างหมูกันไม่ยอมกิน มาดูคลิปพี่นิกกี้
เจ้าเนี่ย
ลูกสาวพ่อ
โอ้โห เอาอันใหม่ๆ เนี่ย
เอาก็ไอ้แบบปิ้งเอง
อุ้ย
เนี่ยปิ้งแหละ
อร่อย ชิมดูก่อน เฮ้ ชิมดูก่อน ชิมดูก่อน อ่ะ น้องตักเอง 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 อ่ะ พ่อให้น้องตัก พ่อให้น้องตักเร็ว น้องต้องกินกันลูก
เอา
มาเอา มาเอาเต๊ะไป
น้องต้องกินอันนี้ เนื้อวัว
ไปกินข้าวลูก โอเค ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอา พ่อกินดีๆ เลย
ตักเองลูก ตักเอง อะไร พ่อให้ละ อ่ะ น้องเก่งๆ น้องตักเองเหรอ ฮะ
ที่ลงที่แหลกเลย อ๋อ
เร็วลูกเร็ว เออ อ่ะลูก อ่ะ ตักเอง อ่ะ ตักเอง อ่ะ ลองตักลูกชิมดูลูก ลองชิมดู
เนี่ย ดำๆ เนี่ย ข้างนอกเนี่ย
ชิมไข่ดิ
อ่ะ ปอก
ไอ้ปั้นไปดูเลย
อ่ะ ไอ้ปั้นดู อ่ะ
ว้า
อ่ะ ไอ้ปั้นไปดูเลย
ไอ้กินนะ
ไอ้ป้อนน้องเหรอ ไอ้ป้อนน้อง อ่ะ พี่ปั้นป้อนน้อง
อืม